สวัสดีครับ การสร้างเกมอินดี้นี่มันเหมือนการออกเดินทางผจญภัยเลยนะครับ คือทั้งน่าตื่นเต้น แต่ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
ใช่ค่ะ หลายคนเริ่มด้วย passion ความหลงใหลล้วนๆเลย
ครับ แต่เส้นทางกว่าจะไปถึงเกมที่เสร็จสมบูรณ์เนี่ย โอ้โห มันก็มีทั้งหลุมพราง ความท้าทายเยอะแยะไปหมดเลย
จริงค่ะ ทั้งเรื่องภายนอกเรื่องภายในใจเราเองด้วย
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันครับ มากลั่นกรองบทเรียนจากประสบการณ์ตรงของนักพัฒนาอินดี้เก่งๆ ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี
ค่ะ อย่างผู้สร้าง Kingdom Super Meat Boy หรือ Stardew Valley อย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ผสมผสานกับมุมมองด้านจิตวิทยา การจัดการตัวเองด้วย
น่าสนใจค่ะ เอาศิลปะการสร้างเกมมาบวกกับศาสตร์ของการเข้าใจตัวเอง เพื่อหาแนวทางหรือเครื่องมือทางความคิดที่อาจจะเป็นประโยชน์กับนักพัฒนาเกมอินดี้ท่านอื่น
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยดีไหมครับ เรื่องสำคัญมาก ๆ ที่หลาย ๆ แหล่งพูดตรงกันเลย
ๆ ได้เลยค่ะ คือเรื่องแก่นของเกมหรือที่เรียกว่า core gameplay loop นะคะ
อ๋อไอประสบการณ์สั้น ๆ ที่เราเล่นซ้ำ ๆ สินะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 10-30 วินาทีเนี่ยแหละค่ะ ที่เราเล่นวนไปวนมา มันต้องใช่ต้องสนุกตั้งแต่แรกเลย
ถ้าแก่นมันไม่สนุกนี่คือจบเลยอะ
ก็ไม่ถึงกับจบซะทีเดียว แต่หลายคนบอกว่าถ้าตรงนี้มันไม่สนุก การจะไปเติมฟีเจอร์สวยๆ หรูๆ หรือเนื้อเรื่องดีๆ เข้ามาทีหลังเนี่ย มันก็มักจะช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
อืม เข้าใจครับ แปลว่าการรีบทำ prototype แบบหยาบๆ เร็ว ๆ เพื่อทดสอบความสนุกพื้นฐานนี่สำคัญกว่า
สำคัญมากๆ ค่ะ ไม่ต้องเน้นกราฟิกสวย ไม่ต้องเน้นอะไรอลังการในช่วงแรกเลย ขอแค่พิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้ loop การเล่นหลักเนี่ยมัน work มันสนุกจริง
แล้วเรื่องแผนการพัฒนาล่ะครับ อย่างพวก Game Design Document หรือ GDD ที่ต้องเขียนละเอียดละเอียดเลยเนี่ย
อ๋อ เรื่องนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือมีนักพัฒนาอินดี้ดัง ๆ บางคนอย่างเอ็ดมันด์มิกมิลเลนหรือโทมัสแวนเดนเบิร์กเนี่ย เขาไม่ค่อยปลื้มกับ GDD ที่มันเป๊ะๆ แข็ง ๆ เท่าไหร่
เหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เขาเชื่อว่าเกมที่ดีเนี่ย มันจะค่อยๆ ค้นพบตัวตนของมันเองระหว่างทาง เหมือนมันมีชีวิตของมันนะคะ
อ๋อ
การมีแผนที่มันตายตัวเกินไปตั้งแต่แรก อาจจะไปปิดกั้นความเป็นไปได้ใหม่ๆ หรือไอเดียดีๆ ที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราลงมือทำจริง ๆ ก็ได้
เหมือนกับว่าลงมือทำไปก่อน แล้วค่อยๆ ปรับไปตามหน้างาน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย สร้างสิ่งที่เล่นได้จริงก่อน แล้วดูว่าเกมมันพาเราไปทางไหน ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เติม มากกว่าจะยึดติดกับแผนบนกระดาษตั้งแต่แรกค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือให้เกมมันนำทางเราไปส่วนหนึ่งด้วย
พอเริ่มลงมือทำจริงจังแล้ว คราวนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่มันจะมีความซับซ้อนเข้ามาเยอะเลย ทั้งตัวงานทั้งใจเราเอง
ใช่ครับ งานมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ มีหลักการหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือ marginal adjustments ที่พูดถึงการซอยโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ให้เป็นงานชิ้นเล็ก ๆ ที่เราพอจะจัดการไหว
โอ้ อันนี้ดีมากเลยค่ะ ช่วยได้เยอะจริง
มันช่วยลดความรู้สึกแบบท่วมท้นหรือ overwhelming ได้ใช่ไหมครับ เวลาเจองานที่ดูใหญ่มาก
ๆ ถูกต้องค่ะ พอเราแบ่งเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่ทำเสร็จได้ในวันสองวัน หรือในสัปดาห์ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความคืบหน้า เราก้าวไปทีละนิดนะ มันดีต่อกำลังใจมากๆค่ะ
แล้วพอทำไปเรื่อยๆ มันก็ต้องมีบ้างแหละครับ ความรู้สึกแบบไม่อยากทำขี้เกียจหรือความคิดลบๆโผล่มา เช่นแบบฉันทำไม่ได้แน่ เกมนี้มันไม่ดีพอ
เจอทุกคนค่ะ เป็นเรื่องปกติมาก
<laughs> ครับ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีครับ แบบต้องสู้กับมันต้องกดมันไว้
มีแนวคิดทางจิตวิทยาอันหนึ่งเรียกว่า willingness ค่ะ หรือการเต็มใจรับรู้
เต็มใจรับรู้
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะพยายามไปสู้ ไปกด หรือไปผลักไสความคิดความรู้สึกพวกนั้นออกไปเนี่ย เราลองแค่รับรู้และยอมรับว่า อ๋อ มันมีอยู่ตอนนี้ ความคิดนี้กำลังเกิดขึ้น ความรู้สึกนี้กำลังเกิดขึ้น
แค่รับรู้เฉยๆแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรกับมัน
ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องทำตาม แค่สังเกตมันเหมือนเราดูเมฆลอยผ่านไปนะคะ อ๋อ ตอนนี้กำลังมีความคิดว่าทำไม่ได้อยู่นะ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกท้อจังเลย
อืม เหมือนสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับความคิดนั้น
เราค่อยๆ ปล่อยเชือกนั้นลงอะค่ะ เราไม่ได้สู้กับมันแล้ว แค่อยู่กับมันไป
น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องการโฟกัสล่ะครับ โอ้โห ยุคนี้สิ่งเร้ามันเยอะจริง ๆ นะครับ
เยอะมากค่ะ โซเชียลมีเดียแจ้งเตือนต่าง
ครับ รู้สึกว่าสมาธิตัวเองสั้นลงเรื่อย ๆ เลย
ๆ <laughs> ไม่แปลกค่ะ มีงานวิจัยบอกว่าไม่ใช่แค่เพราะมีสิ่งรบกวนภายนอกเยอะนะคะ แต่สมองเราเองนี่แหละ มันมีสิ่งที่เรียกว่า novelty bias
Novelty bias คืออะไรครับ
คือสมองเรามันถูกออกแบบมาให้โหยหาของใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ตลอดเวลาค่ะ การที่เราไถฟีดไม่หยุดเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่เราไม่มีวินัยนะ แต่สมองมันกำลังมองหาสิ่งกระตุ้นใหม่ๆ ตามธรรมชาติของมัน
โอ้โห เพิ่งรู้เลยครับ แบบนี้ก็แย่เลยสิครับ
มันก็เป็นความท้าทายค่ะ แต่พอเรารู้ทันกลไกนี้แล้ว เราก็พอจะจัดการมันได้
จัดการยังไงครับ
ก็คือการต้องจงใจลดสิ่งกระตุ้นลงบ้างค่ะ อาจจะกำหนดเวลาเล่นโซเชียล ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น หาช่วงเวลาที่เราไม่ได้เสพข้อมูลอะไรใหม่ ๆ เลย
เหมือนให้สมองได้พัก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดเรื่อง scatter focus หรือการปล่อยให้สมองได้เหม่อลอยบ้าง
เหม่อลอยเนี่ยนะ ดีเหรอครับ
ดีมากค่ะสำหรับความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา คือช่วงที่เราไม่ได้จดจ่อกับอะไรเป็นพิเศษ ปล่อยใจลอยๆ เนี่ย สมองส่วนที่เกี่ยวกับ default mode network มันจะทำงาน ซึ่งมันช่วยเชื่อมโยงข้อมูลเก่าๆ เกิดเป็นไอเดียใหม่ๆ หรือมองเห็นภาพรวมของปัญหาได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ เหมือนเวลาเราอาบน้ำแล้วคิดอะไรออก ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือตอนเดินเล่นออกกำลังกายเบาๆ การหาเวลาให้สมองได้พักและประมวลผลแบบนี้สำคัญพอๆกับช่วงที่เราตั้งใจโฟกัสเลยค่ะ แล้วก็ต้องฟังจังหวะพลังงานตัวเองด้วยนะ อย่าฝืนทำจน burnout
ครับผม ทีนี้มาถึงเรื่องสไตล์ของเกมบ้าง การกล้าที่จะทำอะไรที่มันประหลาดหรือแตกต่าง
อือฮึ
อย่างเกมของ Macmillan เนี่ยชัดเจนมากครับ มีเอกลักษณ์สุด
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญค่ะ การกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเกม มันทำให้เกมของเรามีเสียง มีที่ยืนในตลาดที่คนเยอะๆได้
ๆ แต่การทำอะไรที่แตกต่างมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าเกมที่เราเริ่มทำกับเกมที่เสร็จออกมาจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะมาก
อ๋อ หมายถึงฟีเจอร์หรือแนวทางเกมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเยอะ
ใช่ค่ะ การต้องตัดฟีเจอร์ที่เคยทำไปแล้วทิ้งเนี่ย เป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยในการพัฒนาเกม
หูเสียดายแย่เลยครับ ทำไปตั้งเยอะ
เสียดายค่ะ แต่บางทีการตัดออกไปมันกลับทำให้เกมโฟกัสขึ้น ดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะ อย่าง Thomas Vandenberg เขาเคยเล่าว่าต้องทิ้งโปรเจกต์ MMO ที่ทำมา 3 ปีแล้วมาเริ่มใหม่กับ Cloud Gardens ซึ่งสุดท้ายก็ออกมาดีมาก
แปลว่าต้องกล้าตัดใจแล้วก็ต้องปรับตัวตลอดเวลา
ๆ ใช่ค่ะ ต้องฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเอง แต่ก็ต้องคอยประเมินความเสี่ยง ความเป็นไปได้จริงด้วย ไม่ใช่แบบฝันไปเรื่อยๆอย่างเดียว
เข้าใจครับ ฟังดูเป็นการเดินทางที่ต้องทั้งกล้า ทั้งยืดหยุ่นจริง ๆ ครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาคุยเรื่องที่อาจจะซีเรียสขึ้นมาหน่อย เรื่องความเป็นจริงของตลาดเงินทุน ความกดดันต่าง
ค่ะ เรื่องสำคัญเลย
ๆ ตลาดเกมอินดี้ตอนนี้ก็รู้กันอยู่ว่าดุเดือดเลือดพล่านมาก การแข่งขันสูงขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ สูงขึ้นจริง ๆ ผู้จัดจำหน่ายหรือ Publisher เองก็อาจจะระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้น ไม่เหมือนสมัยก่อนที่อาจจะกล้าเสี่ยงกับไอเดียแปลก ๆ ได้ง่ายกว่า
ๆ แล้วการมี Publisher นี่มันดีหรือไม่ดีครับสำหรับนักพัฒนาอินดี้
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ต้องชั่งน้ำหนักดู
ข้อดีก็น่าจะเป็นเรื่องเงินทุน
หลักๆ เลยค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงด้านการเงินให้เราเยอะมาก โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้มีทุนสำรอง หรือมีภาระที่ต้องดูแลครอบครัว การมีเงินทุนมาสนับสนุนนี้ก็ช่วยให้เราทำเกมได้อย่างสบายใจขึ้นระดับหนึ่ง
ครับ แล้วข้อเสียล่ะครับ
ก็อาจจะต้องแลกกับการเสียการควบคุมบางอย่างไปค่ะ อาจจะมีข้อกำหนดเรื่องแนวทางเกมไทม์ไลน์หรือสุดท้ายคือส่วนแบ่งรายได้ที่เราต้องแบ่งให้เขาไป
ก็ต้องเลือกว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างอิสระในการสร้างสรรค์กับความมั่นคงทางการเงิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ไม่มีคำตอบที่ถูกผิดตายตัว แล้วแต่มุมมองและสถานการณ์ของแต่ละคนจริง ๆ
นอกจากเรื่องเงินทุนแล้ว ความกดดันทางจิตใจนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับคนทำเกมอินดี้
ใหญ่มากค่ะ ความรู้สึกสงสัยในตัวเองหรือ self doubt เนี่ย นักพัฒนาอินดี้ดัง ๆ อย่างเอริกบารอนคนสร้าง Stardew Valley ก็ยังพูดถึงบ่อยๆ เลยค่ะ ว่าเขาก็เจอความรู้สึกนี้ตลอดเวลาที่ทำเกม
ขนาดคนทำเกมที่ประสบความสำเร็จระดับนั้นก็ยังรู้สึกแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางของคนทำงานสร้างสรรค์เลยก็ว่าได้ แล้วก็อีกอย่างคือ Perfectionism
อ๋ ความอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นดาบสองคม ด้านหนึ่งมันผลักดันให้เราทำผลงานออกมาดีที่สุด ละเอียดที่สุด แต่อีกด้านหนึ่งมันก็อาจจะทำให้เราติดกับดักทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักที เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ
แก้ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น
ใช่ค่ะ หาจุดสมดุลตรงนี้ยากเหมือนกัน
โห ฟังมาทั้งหมดนี่ รู้สึกว่าเส้นทางการเป็นนักพัฒนาเกมอินดี้นี่มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยว่าจะทำยังไงให้สำเร็จ
ครับ
แต่มันเหมือนเป็นการเดินทางที่เราต้องผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ทั้งทักษะด้านการพัฒนาเกมจริง ๆ ความเข้าใจในเครื่องมือต่าง
แล้วก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วย
ๆ ใช่ค่ะ การเข้าใจและบริหารจัดการสภาวะภายในใจตัวเองนี่สำคัญไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโฟกัส การรับมือกับความกดดัน ความสงสัยในตัวเอง หรือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบทั้งในตัวเองและในตัวเกม
ต้องปรับตัวให้เท่ากับความเป็นจริงภายนอกด้วย ทั้งเรื่องตลาด เรื่องเงิน
ถูกต้องค่ะ เป็นการเดินทางที่ต้องพัฒนาทั้งทักษะภายนอก และวุฒิภาวะภายในไปพร้อม ๆ กันเลย
เป็นการเดินทางที่ทั้งท้าทายและมีความหมายนะครับ พอเรามองย้อนกลับไปที่แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด มีข้อคิดปิดท้ายอันหนึงที่ผมว่ามันสรุปภาพรวมได้ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วการสร้างเกมก็คือการที่ผู้พัฒนาจะต้องเติบโตไปพร้อมกับจิตใจของตนเอง
โห ลึกซึ้งจังค่ะ
ครับ บางทีการสร้างเกมมันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาขาย แต่เป็นการเดินทางเพื่อพัฒนาตัวตนของเราเอง เรียนรู้จัดการอารมณ์ความรู้สึก รับมือความท้าทายต่างๆ ไปพร้อม ๆ กับการสร้างสรรค์ผลงานของเรา
เป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากมุมมองนี้ให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับทุกๆ คนที่กำลังอยู่บนเส้นทางการพัฒนาเกมของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กหรือเกมใหญ่ก็ตามครับ